ท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการกองของกรมกิจการพลเรือนทหารเรือกองทัพเรือนะครับว่าครั้งนี้ท่านได้นำสื่อมวลชนเข้ามาในพื้นที่ของฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับแต่เรื่องราวการนำสื่อมวลชนเข้ามาในพื้นที่นี้เนี่ยต้องให้ท่านเป็นคนเล่าความเป็นมาว่ากิจกรรมนี้ทำไมถึงนำสื่อมวลชนเข้ามาในพื้นที่ของฐานทัพเรือสัตหีบสวัสดีครับท่านผอ.ครับขออนุญาตรายงานตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมนาวาเอกสุพจน์สารภาพนะครับผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยา
ครับ
กรมกิจการพลเรือนนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้นำพี่ๆสื่อมวลชนนะครับของเรานะครับได้มาเยี่ยมชม กิจการต่างๆในพื้นที่สัตหีบซึ่งกองทัพเรือดูแลซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นมีหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือ ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ทั้งหมดซึ่งเราสามารถ จะได้ถ่ายทอดให้ทราบว่านอกจากการเตรียมการเรื่องการรบหรือการ ความพร้อมรบต่างๆแล้วนะครับทหารเรือนะครับมีสิ่งที่ต้องดูแลอีกหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าเรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนะครับซึ่งเรามีหน่วยงานแล้วก็กำลังพลที่สามารถดำรงและรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับประชาชนและลูกหลานต่อไปได้
ขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับกรมกิจการพลเรือนทหารเรือเนี่ยตอนนี้กรมตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ที่ ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวังครับตรงท่าราชวรดิตนะครับทุกคนผ่านไปก็แวะเวียนดูเยี่ยมชมได้
ครับ อ๋อ ก็คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขตพระนครนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยทางกรมกิจการพลเรือนทหารเรือตอนนี้นำสื่อมวลชนเข้ามาในพื้นที่ของฐานทัพเรือสัตหีบครับว่าจุดประสงค์ของท่านเนี่ยต้องการให้สื่อมวลชนมาทำอะไรครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วในส่วนวันนี้นะครับที่ผมได้ปรับแผนหลายๆส่วนเราอยากให้เห็นถึงเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9ต่อเนื่องถึง พระองค์ปัจจุบันนะครับพระองค์ในหลวงรัชกาลที่10นะครับเพราะว่าไม่ว่าโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ครับ ครับ
หรือโครงการของสมเด็จพระเทพก็คือโครงการอนุพันธุ์พืชที่เกาะแสมสารซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ พี่ๆก็ได้เห็น
ครับ
หลากหลายส่วนนะครับไม่ว่าหรือรวมถึงศูนย์ดูแลสุนัขที่กองทัพเรือดูแลอยู่นะครับ
ครับใช่ครับครับ
อะไรประมาณนี้
ก็คือเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ครับ
ต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเห็นว่าจริงๆฐานทัพเรือสัตหีบแห่งนี้เนี่ยนอกจากจะมีเหล่าทหารทั้งหลายเป็นนักรบแล้วเนี่ยครับน่านน้ำทะเลไทยเนี่ยแต่ว่าเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ก็น่าสนใจใช่ไหมครับท่าน
ก็รวมถึง มาวันแรกๆเราก็ได้ไปดูเรือของพ่อนะครับยาเรือประวัติศาสตร์เรือต่อ 91ครับได้เห็นด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ท่านที่ได้เห็นว่าที่มีพระราชดำรัสให้ต่อเรือ
ครับ อ่าฮะ ใช่ ครับ ครับ
นะไว้ใช้การบินจนเราสามารถต่อเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์
ฮะ ครับ ครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับที่เรียกว่าเรือตาชัยใช่ไหมครับ
อ๋อขออนุญาตเรือตาชัยนี่เป็นเรือที่เราเพิ่งตรวจรับวันนั้นที่มาวันแรกก็ได้ไป
ครับ ครับ ฮะฮะใช่ฮะ
ร่วมพิธีนะครับรับเรือ
ครับ ก็แน่นอนว่าส่วนนี้นะครับท่านผอ.ต้องการให้สื่อมวลชนเนี่ยไปเผยแพร่
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าสัตหีบเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าในฐานทัพเรือสัตหีบเนี่ยน่าท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะขามท่านฮะเป็นไงฮะ
ครับ เมื่อวานก็ได้ไปกันพาพี่ๆไปเที่ยวเกาะขามนะครับเป็นพื้นที่ที่เราอนุรักษ์เพราะว่ายังเห็น
ครับ
มีเต่าทะเลยังไปวางไข่ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นหน่วยที่เราได้พาไปเยี่ยมชมศูนย์
ครับใช่ครับใช่ฮะ ครับ
เต่าทะเลที่สอรฝ
ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ได้พาไปดูสถานที่จริงได้ดูว่าความสวยงามธรรมชาติถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่มีทหารคอยดูแลอยู่นะครับทำให้
ครับ อ่าใช่ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ ไม่มีใครเข้าไปลุกล้ำ ทำลายทรัพยากรแล้วก็ทำให้สัตว์ทะเลได้มี ชีวิตอยู่แล้วก็รักษาสิ่งเหล่านี้ได้สืบเนื่องต่อไป
ครับ อืม ครับสุดท้ายครับท่านผอฮะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวถ้าเผื่อเดินทางมาเที่ยวในฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัด ขออภัยจังหวัดชลบุรีแห่งนี้เนี่ยครับต้องไปเที่ยวจุดไหนบ้างครับเชิญเลยครับแนะนำเลยครับ
ครับ จริงๆมาที่นี่นะครับก็แทบครบวงจรเลยนะครับไม่ว่าคุณจะออกกำลังกาย
ครับ อ่า
ก็มีแถวนี้ก็มีสนามกอล์ฟเยอะแยะของทล็อกครับ
เอาดวงทางนะเอาดวงทางนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับจะมาเล่นกีฬามีเรือใบนะครับวินเซิร์ฟ
ครับ ครับ อ่า
กีฬาเกี่ยวกับชายทะเลที่มีทั้งหมดนะครับแล้วก็
ครับ
นอกจากนั้นไม่ว่าอาหารการกินที่พักต่างๆที่นี่
โอ้ดีมากเลย
ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วก็มีสิ่งที่กำลังจะโตขึ้นอย่าง
ครับ
EEC ที่สนามบินอุตภเปาซึ่งกองทัพเรือดูแลอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีชายหาด
ครับครับ อ่าอ่าอ่า
สวยงามหลากหลายนะครับหาดตรงตาลเตยงามนะครับ
ครับ
หาดน้ำใสนะครับหาดทรายแก้วนะครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่หลายกิโลมากนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ทั้งอำเภอสัตหีบเลยซึ่งมีเราดูแลอยู่แล้วก็เรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆนี่
ครับ
สบายใจได้นะครับเพราะมีกำลังพล
อ่า
ทั้งน้องๆพลทหารแล้วก็ข้าราชการคอยดูแล
นี่แหละครับนี่คือกิจกรรมส่วนหนึ่งของกองทัพเรือนะครับกองทัพเรือไทยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับท่านลองมาเดินทางท่องเที่ยวภายในเขตพื้นที่ของฐานทัพเรือสัตหีบแล้วท่านจะรู้ว่าที่นี่มันสุดยอดจริงๆครับกราบขอบคุณครับท่านอ้อครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ